สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้จะมีข่าวอัปเดตอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวไปรอฟังกันนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับโอเคโอ้โหวันนี้ ข่าวเพียบข่าวเพียบแบบข่าวเพียบแบบเพียบ <laughs> ข่าวเยอะข่าวเยอะเลยนะครับผมจะเป็นอะไรเนาะก็อันนี้เลยก็องเต้เปรยๆว่าอยากอยู่กับเชลซีต่อเหมือนกันนะอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมแล้วก็ เมนดี้เปลี่ยนเอเย่นนะไม่รู้ว่าจะย้ายทีมหรือว่าจะอยู่ต่อนะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันนะแล้วก็พอชนะโรมาโน่บอกว่าพอชคุยขั้นสุดท้ายแล้วโอ้โหมึงจะคุยกี่ขั้นคุยนานเหลือเกินเดี๋ยวไปรอฟังกันนะครับผมก็ ก่อนจะไปเริ่มนะก่อนจะไปเริ่มเหมือนเดิมเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยกับผู้สนับสนุนช่องอย่างไม่เป็นทางการ <laughs> A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหานะครับผมดอกไม้ของขวัญในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยนะมีทั้งแบบช่อแบบกระเช้าแบบตะกร้าแล้วก็รับจัดงานนอกสถานที่ด้วยนะครับผมทักไปได้เลย A Ray of Sunshine นะครับผมทั้งแฟนเพจ Line แอดนะครับผม Instagram TikTok ก็มีให้ติดตามเหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับโอเค แล้วก็อีกอันนึงฝากไว้ด้วยนะครับผมบาโล Organizer นะใครมี plan จะจัดงานอีเวนต์นะแล้วก็โอ้โหที่หาทีม organize หาทีมโครงสร้างนะครับผมทักมาได้เลยทักมาได้เลยนะครับผมทำได้ทั้งหมดทั้ง private party งานเลี้ยงบริษัทคอนเสิร์ตงานแต่งงานเปิดตัวสินค้า live streaming นะครับผมหรือว่าจะเป็นกิจกรรม DIY ทำได้เหมือนกันนะครับผม360 องศาทักมาได้เลยนะครับผมบาโล Organizer ทั้งแฟนเพจแล้วก็ Line แอดฝากไว้ด้วยนะครับโอเคมาทีนี้มาเริ่มข่าวของเรากันเลยแล้วกันเนาะก็เริ่มกันที่ อันนี้ก่อนเลย โอเคภาพการซ้อมพรุ่งนี้มีแข่ง 3 ทุ่มใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับผมเจอกันเหมือนเดิมตอนไลฟ์ก่อนเกมเนาะเดี๋ยวช่วงหัวค่ำน่าจะมี press con ของแลมพาร์ดเนาะก็เดี๋ยวพอเขาจะว่ายังไงแล้วเดี๋ยวไลฟ์ก่อนเกมตอน 5 ทุ่มเดี๋ยวไปพูดคุยกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เอาภาพการซ้อมมาให้ดูนะก็ อย่างที่บอกไปเมื่อวานเวสลีย์โฟฟาน่านะครับผมกลับมาซ้อมได้แล้วนะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่านะแล้วก็มีใครอีกโชเฟลิกนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันว่าซัมเมอร์นี้จบลงจะได้อยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่านะแล้วก็กาลาเกอร์อนาคตของกาลาเกอร์ด้วยแล้วก็เกป้าด้วยนะครับผมแล้วก็มีการอย่างที่บอกแลมพาร์ดนะช่วงนี้ก็ตัวติดกับเอนโซเหมือนกันนะไม่รู้ว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วหรือยังนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเก็บชัยได้ต่อเนื่องหรือเปล่า แต่ภาพการซ้อมที่น่าสนใจเมื่อวานเนี่ยนอกจากภาพของนักเตะแล้วใช่ไหมมันมีประเด็นอีกอันนึงก็คือมันมีน้องคนนี้นะครับผมคนซ้ายเนี่ยสายล่างนะครับผมชื่อว่าชาลีฮอลแลนด์ก็เป็นกัปตันชุด U14 ของเชลซีนะโหผมแม่งไปหาข้อมูลนะเว้ยเล่นตำแหน่งอะไรยังไม่รู้เลยก็ อาจจะเป็นเรื่องของการ เอามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เพื่อเก็บประสบการณ์มากกว่านะจะได้แบบดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็เอากับให้กัปตันของทีมเนี่ยไปบอกกับเพื่อนๆในทีมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ก็เหมือนที่ก่อนหน้านี้ลูอิสฮอลซุนซับเบลฮาวิเวลหรืออะไรต่างๆเนี่ยได้มาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนาะซึมซับบรรยากาศเก็บประสบการณ์จะได้เหมือนแบบไปพัฒนาตัวเองต่อไปนะน่าจะเป็นในรูปแบบนั้นมากกว่านะแต่ก็เดี๋ยวอนาคตของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะแต่ก็รู้ข้อมูลที่รู้แค่นี้คือว่าชาลีฮอลแลนด์เป็นกัปตันชุด U14 นะประมาณนี้เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปสำหรับอนาคตของน้องนะครับ ทีนี้มาเข้าข่าวของเรากันเลยแล้วกันเนาะเมื่อวานนะครับผมเอ็นโกโลกองเต้เนาะไปให้สัมภาษณ์กับฟุตบอลเดลี่นะครับผมก็ พูดยาวเหมือนกันแต่ก็เอาตัดตรงสั้นๆที่น่าสนใจมาให้นะครับผมเขาบอกว่าก็มีการถามนะ ว่าแบบเฮ้ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมตอนนี้ต่อไปหรือเปล่านะครับผมกองเต้บอกโอ้แน่นอนแน่นอนเลยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่น่าตื่นเต้นมากเป็นโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับสโมสรนะครับผมแต่มันน่าเสียดายนะที่ฤดูกาลนี้เนี่ยมันไม่เป็นตามมาตรฐานของเชลซีที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ทุกคนเนี่ยก็ต้องการไปในทิศทางนั้นนะครับผมมันเป็นหนทางสู่ความสำเร็จนะและหนทางสู่การคว้าแชมป์นะครับผมแล้วก็ทุกคนเนี่ย รวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็หวังว่าสโมสรเนี่ยจะไปในทิศทางในการคว้าแชมป์เนี่ยต่อไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วตอนนั้นเนี่ยก็มาดูกันนะครับผมว่าผมเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนนะครับผมแต่ก็ผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของสโมสรนะและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็ ไปดูคอมเมนต์หรืออะไรพวกนี้มาแบบมันจะไม่รักกองเต้ได้ไงถูกปะสัญญายังคุยไม่จบนะสัญญายังคุยไม่จบแต่ก็ รู้อยู่แล้วคือข่าวก่อนหน้านี้มันบอกมาตลอดอยู่แล้วคือเจ้าตัวไม่ต้องพูดเองหรอกตัวกองเต้เนี่ยเขาก็เหมือนแบบ เริ่ม settle แล้วเริ่ม settle ก็คือเหมือนเริ่มลงตัวแล้วกับที่ลอนดอนนั้นก็ไม่อยากจะย้ายไปไหนก็อยากจะอยู่กับทีมต่อไปนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอนาคตของกองเต้จะได้ต่อสัญญาหรือเปล่าซึ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับ คนนี้ด้วยนะครับผมมาริซิโอ โปเชติโน่นะอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะครับผมเขาบอกว่า เข้าใจว่าการเจรจาระหว่างเชลซีแล้วก็โปเชติโน่เนี่ยได้เข้าสู่ช่วงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่งเป็นทิศทางในเชิงบวกเมื่อ1วันที่ผ่านมาด้วยยังไม่มีการเซ็นสัญญาและยังคุยกันไม่เสร็จแต่ในที่สุดเนี่ยความคืบหน้าเนี่ยมันไปสำหรับขั้นต่อไปได้แล้วเชลซีเนี่ยต้องการตัวเลือกที่ดีที่สุดและมันก็ต้องใช้เวลานะครับผมก็คำถามเดียวเลยนะครับผมมึงจะคุยกันอีกกี่ขั้น <laughs> โอ้โหคุยนานมากตอนแรกก็บอก สิ้นเดือนใช่ไหมผมจำได้เลย29 เมษายนเนี่ยผมพูดแบบเอ้ยน่าจะมีการประกาศเร็วๆนี้นะแบ่งรอไปต้นเดือนยังไม่มานี่กลางเดือนแล้วอีเวน ก็ประกาศให้สักทีประกาศให้หน่อยจะได้รู้นักเตะมันจะได้รู้ด้วยอย่างกองเต้อย่างเงี้ยจะได้รู้กูจะได้เล่นกับโค้ชคนนี้นะแล้วกูจะได้รู้ว่าอนาคตของกูเป็นไงโค้ชมันมาแล้วเนี่ยแล้วมันจะบอกว่าเอ้ยกูเหมาะกับแผนมาหรือเปล่าทำไมเหมาะกูจะได้ไปทีมอื่นอะไรประมาณนี้มันน่าจะเป็นอะไรแบบนั้นมากกว่าเนาะ ซึ่งมันไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วนะไม่น่าจะเป็นคนอื่นแล้วมันคงจะเป็น พอชเนี่ยแหละแต่มันอยู่ที่ว่ามันจะไปประกาศกันตอนไหนเท่านั้นเองนะครับผมก็ ทุกคนคิดยังไงก็แชร์มาดูแล้วกันเนาะ คือก่อนหน้านี้เราก็เอ้ย มีความแบบแอนตี้นิดนึงนะแบบเอ้ยมันไม่โอเคปะวะนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยแต่โอ้โหมาขนาดนี้แล้วอะมันก็ต้องแล้วมันก็ต้องเอาแล้วแหละเพราะว่าจะไปรอถึงซัมเมอร์หรือแบบจะเปลี่ยนคนอีกเหรอโอ้โหทิศทางอะไรต่างๆก็น่าจะวุ่นวายเพิ่มไปอีกเนาะอ่ะก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าสมมติเป็นพอจริงๆก็เอาก็ประกาศเร็วๆแล้วกันเนาะแฟนบอลจะได้รู้นักเตะจะได้รู้ถึงอนาคตของทีมด้วยนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกนะอย่างก็องเต้อย่างเงี้ยก็พูดถึงอนาคตนะรวมถึงไอ้นี่ด้วยนะครับผมเอดูอาร์เมนดี้นะครับอันนี้เนี่ยรายงานนะครับผมจากโรมาโน่เหมือนกันนะล่าสุดเลยนะครับผมโรมาโน่เนี่ยบอกว่า เอดูอาร์เมนดี้นะอาจจะย้ายออกจากทีมในเชลอาจจะย้ายออกจากทีมเชลซีโอ้ยลิ้นพันออกจากทีมเชลซีในช่วงสิ้นฤดูกาลนี้นะครับผมในกรณีที่มีข้อเสนอที่ดีนะสำหรับนักเตะและก็สโมสรนะครับผมโดยยังต้องรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายด้วยนะว่าโค้ชคนใหม่เนี่ยจะตัดสินใจยังไงเกี่ยวกับอนาคตของผู้รักษาประตูสถานการณ์ของผู้รักษาประตูนะครับผม เมนดี้เนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญานะครับผมกับเอเย่นใหม่นะครับผมชื่อว่าเลียนสปอร์ตก็คืออันนี้นะโอเคเลียนสปอร์ตนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยก็มีคนเขาเรียกนะเป็นตัวแทนนะครับผมก็คนใหม่แล้วนะชื่อว่า ฟาริ รามาดานีโอเคอ่านพี่ขออภัยนะจะไปเขาบอกเป็นตัวแทนคนล่าสุดที่จะพูดคุยอนาคตของเขานะครับผม เลียนสปอร์ตมีใครบ้างนี่ลูก้าโยวิสนะครับผมคาริดูคูลิบาลี มีใครอีก รานิตนะครับผมแล้วก็ลีลอยซาเน่แล้วก็เคียซ่ามาร์กอสอลองโซด้วยนะครับผมแล้วก็ลาซิกนะแล้วก็เรบิชด้วยที่เพิ่งต่อสัญญากับมิลานไปใช่ไหมแล้วก็ คนนี้ชื่ออะไรวะมาเตยา นัสตาซิตโอเคแล้วก็มิเลนโควิดด้วยนะครับผมก็ ดูแล้วมันจะเป็นพวกอิตาลีซะเยอะว่ะซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆก็ จะไปอิตาลีเหรอคำแนะนำจากคูลิบาลีอย่างนี้หรือเปล่าเนาะก็น่าสนใจว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเนาะแต่ถ้าที่ดูเนี่ย ไม่น่าจะได้อยู่ต่อนะน่าจะเป็นคนใหม่ซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันเพราะว่าเนี่ยดูดิตั้งแต่หายเจ็บลงมาก็ยังไม่ได้ลงเล่นเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตอนนี้มันดีกว่าจริงๆหรือว่ามันจะมีปัญหาเรื่องวินัยหรือว่า เขาเรียกทัศนคติหรืออะไรหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันสำหรับอนาคตของเอดูอาร์เมนดี้นะแต่ก็ อย่างที่บอกอะส่วนใหญ่เปลี่ยนเอเย่นเนี่ยมันไม่ย้ายทีมมันก็คือต้องการคนที่เคี่ยวแล้วก็คุยกันได้ลงตัวมากขึ้นนะก็ของเมนดี้อาจจะไปในทิศทางนั้นซะมากกว่าอาจจะต่างกับเมสันเมาท์นิดนึงเมสันเมาท์เนี่ยให้คุณพ่อเป็นเอเย่นมาตลอดใช่ไหมแล้วก็มีเหมือนเอาตัวเก่าเอาเอเย่นเก่าๆมาถูกไหมแต่ของเมนดี้เนี่ยนี่คือเปลี่ยนเลยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าทิศทางของเมนดี้จะเป็นยังไงนะครับ โอเค แต่อย่างที่บอกนะข่าวผู้รักษาประตูคนหนึ่งผ่านไปก็ไปพูดถึงคนนี้ด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ย รายงานจากแกสตองเอดูของ TYC Sport นะสื่ออาเจนนะครับผมคนนี้เนี่ยต้องบอกสื่อคนนี้เนี่ยก็เล่าเขาเลยนะก็เล่าข่าวเรื่องอย่างตอนเอนโซย้ายทีมกับเรามาตลอดเลยนะครับผมก็เป็นคนแรกๆเลยนะมีโรมาโน่ก็เหมือนให้เครดิตด้วยนะครับผมคนนี้นะ เขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าเอมี่มาร์ติเนสนะครับผมมีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนสโมสรในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับผมซึ่งไม่มีค่าฉีกสัญญานะโดยมี3สโมสรในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจนะสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจแน่ๆเลยเพราะต้องการหาตัวแทนของฮูโกโยริสเนาะแล้วก็เชลซีแมนยูเนี่ยก็เองให้ความสนใจด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ ถ้าวิเคราะห์กันเนี่ยสเปอร์ก็ดูมีสิทธิ์ที่จะต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่จริงเพราะว่าโยริสก็ฟอร์มร่วงนะแต่ฟอสเตอร์ก็เล่นได้ดีถูกไหมแต่อาจจะต้องการตัวเก่าด้วยนะแล้วก็แมนยูก็มี DKR อยู่แล้วถูกไหมแล้วมันก็ อาจจะยังไม่ต้องถึงขนาดเปลี่ยนนะโอเค DKR จะมีเวอร์เวอร์ก็จริงอาจจะต้องการไม่แน่ใจว่าต้องการแค่ไหนแต่ของเราเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เล่าข่าวเมนดี้ไปอย่างเงี้ย มันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดเก้าอี้ดนตรีเกิดขึ้นถูกปะสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะสมมติอาเกป้ายังอยู่ แล้วสล็อตสมมติเมนดี้ออกไปแล้วใครจะมาแทนถูกปะตอนนี้มันก็อังเดโอนาน่าใช่ไหมเอมี่มาติเนสใช่ไหมที่เพิ่มขึ้นมามีก่อนหน้านี้ลื้อไปอีกลื้อมีใครอีก มีดาบิดรายาใช่ไหม อีลานเมสเยถูกไหม มันก็ ทุกคนดูเป็นไปได้หมดทุกคนดูเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นก็ ติดตามมาต่อไปแล้วกันแต่อย่างของเอมี่มาติเนสเนี่ยน่าจะไม่ถูกใจอูไนเอเมรี่จริงๆเนาะมันเลยมีข่าวย้ายทีมตลอดก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันสำหรับอนาคตของเอมี่มาติเนสนะครับ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่ค่อนข้างฟังได้เหมือนกันนะก็เล่ามาเรื่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับมัตเตโอโควาซิชนะ อันนี้เนี่ยรายงานจากบ๊อบบี้วินเซนต์ของฟุตบอลลอนดอนนะครับผมว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะขายโควาซิชในช่วงซัมเมอร์นี้ตอนนี้มีทั้งบาเยิร์นแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยเป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญากับเขาเนาะเมื่อวานเล่าให้ฟังว่า อาจจะต้องจำใจปล่อยใช่ไหมแต่วันนี้บ๊อบบี้วินเซนต์บอกว่าเอ้ยอาจจะยอมปล่อยก็ได้เพราะฉะนั้นก็รอติดตามมาแล้วกันว่าจะเป็นยังไงผมก็พูดแล้วนะว่า energy ดู drop แล้วก็ดูไม่ค่อยกระหายใช้คำว่าไม่ค่อยกระหายเท่าเดิมแล้วกันดูไม่ค่อยดูเฉยๆในบางจังหวะนะในช่วงหลังๆในช่วงของซีซั่นนี้ที่เล่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใจไปแล้วหรือว่ารอซีซั่นหน้านะเพราะฉะนั้นก็รอติดตามมันต่อไปแล้วกันผมคิดว่า อย่างที่บอกนะถ้าเหลือสัญญาปีเดียวเงี้ยเราอาจจะเสียถูกก็ได้แต่ก็ต้องรอดูว่าถ้าสมมติไม่รู้นะถ้าสมมติว่าโอ้โหพอชมาจริงๆแล้วแบบเอ้ยคนนี้ก็เข้าตาคนนี้ก็เข้าตาก็จะมีการต่อสัญญาเกิดขึ้นเป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็รอติดตามมาต่อไปทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะมีใครอยู่ในทีมของเขาบ้างนะเพราะฉะนั้นก็ติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเค ข่าวต่อไปนะครับผมก็เกี่ยวกับ ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองนะก็ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะย้ายออกอยากไปบาร์ซ่าอะไรอย่างใช่ไหมแล้ววันนี้เนี่ย แต่สื่อที่เล่าในส่วนใหญ่มันเป็น มันเป็นสเปนนะมันเป็นสเปนเนี่ยหลุยส์มิเกลซันเนี่ยรายงานแบบนี้มา 2-3 วันแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็พูดถึงโอบาว่ายังไงนะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ย จะไม่ยกเลิกสัญญากับโอบานะครับผมซึ่งเขาเนี่ยสามารถย้ายออกจากทีมได้ถ้ามีสโมสรไหนกล้าจ่ายนะจ่ายแบบเขาเรียกนะยื่นเงินมาประมาณ 4-5 ล้านยูโรนะครับผมก็อาจจะเป็นเงินที่ไม่เยอะมากนะอาจจะมีโอ้โห อาจจะมีทั้งบาไม่รู้บาซ่าจะจ่ายหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่ามีทั้งอินเตอร์มิลานแล้วก็เอซีมิลานเนี่ยที่อาจจะพร้อมจ่ายได้ด้วยเหมือนกันคือบาซ่าเนี่ย เขาเผยมาชัดเลยนะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการค่าตัวเขาอยากได้ฟรีเท่านั้นนะครับผมก็เชลซีก็บอกว่ากูไม่ยกเลิกสัญญา <laughs> เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากได้ก็จ่ายตังมานะครับผมแล้วก็อาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะคิดเป็นค่าเสื่อมอะไรไปก็ 4-5 ล้านยูโรก็ครึ่งนึงก็ได้กลับมาครึ่งนึงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอนาคตของโอบาจะเป็นยังไงนะครับแต่อย่างที่บอกค่อนข้างชัวร์แล้วว่าน่าจะไม่มีอนาคตกับสโมสรแล้วน่าจะต้องย้ายทีมนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสงสารแล้วก็เข้าใจนักเตะด้วยเหมือนกันเนาะโอเค เอาข่าวต่อไปนะครับผมถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลแล้วกันนะโอเคก็ลุยส์ฮอลล์สำหรับแบบ ใครที่แบบเฮ้ยอยากให้ดันดาวรุ่งใช่ไหมอยากให้ดันดาวรุ่งตอนที่ไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยทุกคนก็บอกโอ้โห ถ้าจะไม่ได้แล้วจริงๆดันดาวรุ่งไปเลยอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่เชียร์ดาวรุ่งนะครับผมก็ อันนี้เนี่ยรายงานจากนิซ่าคินเซล่าของ Evening Standard นะบอกว่าลุยส์ฮอลล์เนี่ยเตรียมที่จะมีส่วนร่วมใน 4 นัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ไปเล่นชุด U20 ของทีมชาติอังกฤษนะแล้วก็ที่ไปลุยบอลโลกแล้วก็เขาบอกว่าฮอลล์เนี่ย เป็นตัวเขาอะไรนะตำแหน่งหลักคือมิดฟิลด์ก็จริงนะครับผมแต่แลมพาร์ดเนี่ยอาจจะต้องเอามาใช้ในฐานะแบ็กซ้ายนะเพราะว่าชิลเวลล์ก็เจ็บแล้วก็คูคูเรย่าก็ยังไม่หายนะครับผมฮอลเนี่ยมีโอกาสจะถูกไปเรียกติดทีมชาติชุด U21 ครั้งแรกในเดือนหน้าด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าชุด U20 ไม่ติดอ่ะชุด U21 จะติดหรือเปล่านะครับผมก็รอดูกันต่อไปก็ หายไปนานเหมือนกันนะหายไปนานเหมือนกันก็ไปลงชุดสำรองเนาะก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้าคูคูเรย่าหายเขาเรียกนะยังไม่หายแล้วชิเวลก็น่าจะ เกือบจะปิดเทอมแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นโอกาสของลุยส์ฮอลหรือเปล่านะครับ โอเคส่วนข่าวดีอีกอันนึงของแฟนบอลเหมือนกันนะครับผมก็เป็นเรื่องของค่าตั๋วอันนี้รายงานจากแมตต์ลอนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ย มีความเคลื่อนไหวนะครับผมเพื่อจะรักษานะกลุ่มแฟนบอลที่ไม่พอใจกับผลงานของทีมในซีซั่นนี้นะโดยการที่จะไม่ขึ้นราคาตั๋วของซีซั่นเนี่ยยังให้คงเดิมอยู่ที่ประมาณอยู่ที่12ปีติดต่อกันไปเรื่อยๆประมาณนั้นก็คือ11ปีก่อนหน้านี้ ก็ใช้ราคาเดิมมาตลอดนะครับผมแล้วก็ปีนี้ก็ว่าจะไม่ขึ้นก็จะใช้ราคานี้ต่อไปเนาะเขาบอกว่าเป็นการประกาศเพื่อปลอบใจแฟนบอลนะในกับฤดูกาลที่เลวร้ายในพรีเมียร์ลีกของเชลซีนะครับผมแล้วก็เป็นการลดความกดดันให้กับโบลี่แล้วก็เอบาลี่ด้วยนะซึ่งกำลังจะแต่งตั้งพอชเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรนะครับผมก็ ก็อาจจะเป็นเรื่องดีตอนแรกก็เข้าใจว่าเอ้ยเฉพาะแบบตั๋ว VIP หรือเปล่าก็ไปอ่านมาจริงๆก็คือเขาบอกว่าเป็นตั๋วทั้งหมดเลยประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่า บรรยากาศจะดีขึ้นหรือเปล่าทีมก็ไม่น่าจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้าแล้วเนาะก็ฉะนั้นก็ ก่อนหน้านี้มันมีข่าวเนาะแบบอย่างบางคนแบบนักข่าวบางคนหรือแฟนบอลบางคนบอกโอ้โหต้องคืนค่าตั๋วแล้วเล่นได้แค่นี้เนาะประมาณนั้นแต่ก็สโมสรก็ไม่ได้ทำแบบนั้นก็ใช้เป็นการไม่ขึ้นค่าตั๋วแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวก็อาจจะไปขึ้นอีกทีก็คงตอน ทำสนามใหม่เลยหรือเปล่าก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ แล้วก็จริงๆที่ไม่ลดค่าตั๋วเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวโยงกับข่าวต่อไปนะก็คือข่าวของคนนี้นะครับผมคนนี้ชื่อว่าทอมกลิกนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นงานเมื่อกี้รายงานจากแมตต์ลอของเทเลกราฟใช่ไหมอันนี้รายงานจากแมตต์ลอตันของไทม์นะครับผม บอกว่า โบลี่เนี่ยแล้วก็ผู้บริหารของเชลซีเนี่ยได้เจรจาขั้นสุดท้ายนะครับผมกับคนนี้นะคนนี้ไว้ก่อนแตะไว้ในใจก่อนนะ คือคนนี้ชื่อว่าคริสยูราเซกนะครับผมซึ่งเขาเรียกนะเป็น ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเป็น Operation Executive ของ Clearlake Capital นะก็เป็นอาจจะภาษาไทยก็เป็นพนักงานฝ่ายปฏิบัติการของ Clearlake Capital นะครับผมก็ พยายามจะดึงเขามาร่วมเขาเรียกนะมาร่วมในการบริหารของทีมนะครับผมซึ่ง ถ้าการเจรจาสำเร็จแล้วเนี่ยเขาจะมารับตำแหน่งนะครับผมเขาบอกว่าเป็น คนสรรหานะเป็นคนสรรหาและการจัดการเกี่ยวกับโฆษณาแล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆของสโมสรนะครับผมแล้วก็ความเคลื่อนไหวนี้เนี่ย มันก็กระทบกับคนนี้ด้วยที่เปิดรูปให้ฟังไปเมื่อกี้คนนี้ชื่อทอมกริกนะครับผมล่าสุดเนี่ยเป็นใช้ ตำแหน่งเนี่ยเป็น President of Business ของเชลซีนะครับผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจเขาเรียกประธานฝ่ายธุรกิจของเชลซีนะครับผมก็ไปดูประวัติมาก็เคยดังกับดาร์บี้เคาน์ตี้เหมือนแบบทำผลงานได้ดีกับดาร์บี้เคาน์ตี้แล้วก็เพิ่งถูกดึงมานะครับผมซึ่ง2คนนี้เนี่ยอย่างที่บอกตอนนี้โอ้โห President มันก็ดูใหญ่แล้วใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติว่ายูราเซกเข้ามาอีกเขาบอกว่า ทอมกลิกเนี่ยอาจจะต้องทำงานใต้ยูราเซกอีกทีหนึ่งด้วยนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการปรับโครงสร้างบริหารของเชลซีในภาพรวมให้มันใหญ่ขึ้น ถ้าเอาให้สั้นๆง่ายๆเลยกับข่าวนี้นะก็คือหาคนหาตังค์เพิ่ม <laughs> หาคนหาตังค์เพิ่มหาสปอนเซอร์เพิ่มหาลูกค้าเพิ่มให้มาจ่ายตังค์กับสโมสรมาสนับสนุนสโมสรนะครับผมก็อาจจะต้อง มีหลายๆส่วนประมาณนั้นแล้วก็เหมือนถ้าบอกมาจากเคียเล็กอย่างเงี้ยเบแดกเอบารี่ก็คงแบบรู้สึกว่าเอาคนที่คุ้นเคยมาช่วยก็อยากจะอยู่ในสายตามากกว่าเนาะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหาตังเข้ามาเพิ่มมั่นใจว่าหาตังเพิ่มได้ก็เลยไม่ขึ้นค่าตั๋วเนาะเอาเงินมาจากทางอื่นแทนก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจะสปอนเซอร์คาดอกคนใหม่เนี่ยยังไม่รู้เลยจะเป็นใครนะล่าสุดก็บอกจะเป็นอารีอันใช่ไหมก็เดี๋ยวรอดูว่าอารีอันมาจริงๆแล้วจะได้คาดอกจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นคนอื่นไปก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเค ก่อนจะไปถึง 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ โอเค ข่าวต่อไปนะครับผม อันนี้เลยเตียโกซิลบานะครับผมก็ อันนี้เนี่ยรายงานจากกิลมาเฟอร์ไรรานะครับผมเป็นจากสื่อ Extra เขาบอกว่าเป็นนักข่าวสายฟุตบอลอเมริกาใต้เขาบอกว่ายังไงเนาะเขาบอกว่าซิลบาเนี่ย ได้มีการตัดสินใจเกี่ยวกับการกลับบราซิลด้วยนะครับผมแล้วก็เตรียมที่จะพูดคุยกับเชลซีเนี่ยหลังจากจบฤดูกาลนี้ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับผมซึ่งซิลวาเนี่ยเตรียมที่จะคุยกับทางสโมสรเกี่ยวกับการขอยกเลิกสัญญาเพื่อจะกลับไปค้าแข้งที่ฟูมิเนเซ่ในบราซิลนะก็เป็นทีมบ้านเกิดของเขานะครับผมก็ ลือ เดาว่าลือเดาว่าลือเพราะอะไรเพราะว่าโอ้โห เขาก็ตัวเก๋าของทีมเนาะเตียโก้นะเตียโก้ซิลบาตัวเก่าของทีมแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากพออาจจะมีความเซ็งแหละที่ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีก อีกซีซั่นหนึ่งนะแต่พอมาถึงขนาดนี้ผมคิดว่า ก็ด้วยความเซ็งแต่ก็คงไม่งี่เง่าถึงขนาดเอ้ยขอยกเลิกแล้วก็ขอกลับเลยอะไรประมาณนี้เขาเพิ่งต่อสัญญากับสโมสรไปเองเนาะคิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเกิดขึ้นน่าจะเต้าซะมากกว่านะครับผมก็ คิดว่าน่าจะอยู่กับทีมอีกซีซั่นหนึ่งแต่จะอยู่ในบทบาทไหนจะได้เล่นมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะต้องรอดูในอนาคตอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกันนะสำหรับเตียโกซิลบากับเชลซีแต่ถ้าถามเนี้ยผมคิดว่าลือเพราะคิดว่าไม่น่าจะใจร้ายกับทีมขนาดนั้นเนาะแต่ก็ไม่รู้นะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกว่าตีเป็นลือไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับอนาคตของเตียโกซิลบานะผมมั่นใจว่าน่าจะอยู่ต่อมากกว่าด้วยซ้ำนะช่วยน้องๆอีกสักปีหนึ่งแล้วปีหน้าอาจจะไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้รอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคข่าวต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่ทุกคนชอบนะบางคนก็อาจจะชอบมานูเอล อูกาเต้นะครับผมอันนี้เนี่ย รายงานนะครับผมจากนูโน่ โรดริเกสนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นสื่อของโปรตุเกสเนาะชื่อว่าโจนัล เดอโนซิเซียนะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เข้าร่วมที่เซ็นสัญญากับมานูเอล อูกาเต้นะจาก Sporting Lisbon นะครับผมซึ่งสโมสรเนี่ยได้จับตาดูฟอร์มของเขาแล้วก็มองถึงความเป็นไปได้ที่จะเสริมตำแหน่งมิดฟิลด์ในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับผมก็ มันก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกไปเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานมีใครเมื่อวานมี กาบีใช่ไหมเมื่อวานมีกาบีใช่ไหมเมื่อวานมี ลาเบียโทษทีเมื่อวานมีลาเบียอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดอยู่แล้วแหละว่า จะเป็นนักเตะคนไหนนะจะเป็นนักเตะคนไหนแบบ list มันก็คงอยู่ประมาณเนี้ย อูกาเต้ไรซ์ ไกเซโดลาเวีย มานูโคเน่ใช่ไหม มีใครอีกวะโอนาน่าไม่น่าใช่ก็ประมาณเนี้ยมันก็วนๆอยู่ประมาณนี้เนาะก็ คิดว่าไม่ มันน่าจะเป็นใครสักคนเนี่ยแหละแต่คนนี้เนี่ยที่มันน่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่าเอเย่นคือฮอร์เก้เมนเดส <laughs> อาจจะถูกดันก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ รอติดตามมาต่อไปแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้ดึงเขามาร่วมทีมหรือเปล่าหรือจะเป็นคนอื่นนะแต่ถ้าถามผมว่าแฟนๆก็คงอยากได้เดเคนไรซ์หรือไกเซโดมากกว่าเพราะเคยเล่นในอังกฤษมาเนาะเดี๋ยวถ้ามาเล่นแล้วเล่นไม่เข้าขึ้นมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็อะไรเกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคทิ้งท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมก็ ตีเป็นลืออีกแหละกับโรเมลูลูกากูนะครับผมไอตู้นะอันนี้เนี่ยรายงานจากจอห์นครอสของมิลเลอร์นะครับผมบอกว่าลูกากูเนี่ยจะกลับมาที่เชลซีในซัมเมอร์นี้นะแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาค้าแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งคาดว่าจะมีการคุยกับพอชนะแล้วก็จะกลับมาฝึกซ้อมช่วง pre-season ที่สโมสรด้วยเหมือนกัน ทำไมถึงบอกว่าเป็นลือเพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้เราเคยเห็นอยู่แล้วนะทั้งโรมาโน่ก็พูดไม่แน่ใจว่าแมตต์ลอพูดหรือเปล่าแต่จำได้ว่าโรมาโน่ก็พูดว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่ลูกากูยังไม่โฟกัสเรื่องอนาคตอะไรเลยขอช่วยอินเตอร์จนจบซีซั่นก่อนขอโฟกัสที่อินเตอร์ก่อนแล้วเหมือนเจ้าตัวก็เคยพูดด้วยเหมือนกันขอโฟกัสที่อินเตอร์ก่อนแล้วอนาคตค่อยมาว่ากันอีกทีนึงอะไรประมาณนี้มันก็ แล้วไอเนี่ยก็มิเรอร์มันก็ไม่ได้ tier ใหญ่อะไรมากมายประมาณนั้นถูกป่ะมันก็เลยตีเป็นลือไปก่อนเลยตีเป็นลือไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยมันต้องจับผู้จัดการทีมมาก่อนอ่ะแล้วก็กลับมาจริงๆก็ค่อยมาว่ากันถึงตอนนั้นก็ค่อยดูแล้วกันว่าอนาคตของลูกากูกับเชลซีจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเอามียิบยิบย่อยๆอีก 2-3 ข่าวนะครับผมก็เมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วนะพาเลสนะครับผมก็เตรียมที่จะขายนะตั้งราคาไว้ที่ประมาณ50ล้านปอนด์นะสำหรับอาร์เซนอลที่สเปอร์ที่สนใจนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยนิซ่าคินเซล่าพูดแหวกนิดนึงเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยจะได้รับส่วนต่างประมาณ 25% ได้เงินจากการขาย 25% ของอูกาเอ้ยของไม่ใช่อูกาเต้ของเกียอีด้วยนะครับผมก็รอติดตามแล้วกันว่าสุดท้ายจะได้เงินมาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ข่าวร้ายของดาวรุ่งที่อยู่มานานนะครับผมดูยอนสเตอร์ลิงเนาะแบ็คขวานะครับผมอยู่กับทีมมา15 ปีมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะอาจจะย้ายออกนะครับผมก็จะเป็นเรนเจอร์เนี่ยแหละที่จะเซ็นกับเขาแบบไม่มีค่าตัวด้วยนะครับผมก็จะหมดสัญญาแล้วก็ย้ายออกไปเนาะตอนนี้ยืมตัวอยู่ที่สโต๊กนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะย้ายไปที่เรนเจอร์จริงหรือเปล่านะครับโอเคแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมกับเจ้าหนูกาซาเดเนาะถูกเรียกติดทีมชาติชุด U20 นะครับผมไปเจอเพื่อนๆในเชลซีเนาะไปเจอชูเมกา ฮาวิเวลใช่ไหมมีใครอีกสโนนีน่าประมาณนั้นก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆที่บอลโลกชุด U20 เนาะประมาณนั้นนะครับโอเคนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมนะกับอาเรียลซันชายใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษก็ทักไปได้เลยนะครับผมทั้งแฟนเพจ LINE แอดแล้วก็ติดตามได้ใน Instagram แล้วก็ TikTok นะครับโอเคแล้วก็บาลูออแกไนเซอร์นะครับผมใครที่มี plan จะจัดงานอีเวนต์นะทักไปได้เลยนะครับผมทำได้หมดเลย360องศางานแต่งงานเลี้ยงนะครับผมแล้วว่าจะเป็น live streaming หรือว่ากิจกรรม DIY ทำได้หมดเลยนะครับผมทักไปได้เลยแฟนเพจทั้งบาลัวแล้วก็ LINE แอดนะครับผมโอเค อ้าวประมาณนี้นะคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะครับผมก็แชร์คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะคิดว่ากองเต้จะได้ต่อสัญญาหรือเปล่าน่าจะได้ต่อนะเพราะว่าโหก็มีส่วนสำคัญกับทีมนะครับผมมีเป็นตำนานของทีมคนนึงแหละกองเต้นะแล้วก็แต่เอเมนดี้เนี่ยอาจจะได้ย้ายออกเพราะว่าเปลี่ยนเอเย่นต์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะพอขั้นสุดท้ายเนี่ยมึงจะเอาขั้นไหน <laughs> โอ้โหคุยเป็นทางด่วนเลยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า จะประกาศเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็คิดเห็นยังไงข่าวอื่นๆก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันตอนไลฟ์ก่อนเกม 5 ทุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย